โกเอาบอลลงนะคะ ฟุตบอลชายนะคะ รู้สึกว่า ฝีไม้ลายมือสุดยอดเลยนะคะ นานวิทยา <laughs> ไม่ผ่านนะคะสีเหลืองดักไว้อยู่จรัญชัยเยซอวิทยาแก้ตัวใหม่ส่งให้สุวินัย สุวินัยหลบแล้วนะคะส่งไปให้อำพลฐานียวาสอำพลผู้เตะลูกโทษลูกแรกไม่เข้า แก้ตัวได้ไหม มาละจรัญชัยคนนี้เนี่ยแม่ความไวเป็นปลาไหล ความไวเป็นกรดส่งไปให้แล้วกิติโรจน์อิจารีเมื่อวานทำ2ประตูให้สีเหลืองวันนี้ทำได้ไหม เตะออกมาก่อนนะคะสีแดงยังไม่พ้นนะคะ ยังไม่พ้น กรรมการบอกไม่ได้สุวิทย์ส่งมาให้พี่แตง มาไงส่งไปให้สุวินัย ไปแล้วนะคะ เอาละ พรศักดิ์ ให้บอลอีกนะคะเข้ากลางวิทยา